ไม่ทำอะไรวะพูโตเนียมอ่ะ
หนูเห็นเพื่อน
เปอร์เซ็นต์เนี่ย
หนูเห็นเพื่อนหนูขายไปเม็ดละแสนตอนนั้นอะทำไม
ใช่เหรอ
เออ
เออขายเราขายแสนนึงเด็
ไม่
ใช่ครับใช่
เราขาย
นะอ้อม
เออเราขาย
เราขายเฉย
สู้โค้ด
จะมาขายพี่เหรอ
ไม่ได้เลย airdrop อะไรก็โดน
เออขายพี่เจเม็ดละแสน
ยิ่งงอมเข้าไปอีก
แก๊งอะไรน้อง
พี่ไม่รู้
โค้ดไงกาเซียสเก่าไงครับ
จะตีอะไร
อ๋อ
ใช่
I love TikTok ใช่ครับ I love TikTok ครับผมขอบคุณนะครับ I love TikTok นะครับ I love TikTok นะผมขอโทษนะผมไม่ได้ตั้งใจนะเมื่อกี้ ตามหน่อยตามหน่อยบอสตามพี่หน่อย
ได้ครับได้ได้ได้
ลงคลิปใหม่นะครับ ถ่ายอะไรผมไม่รู้ว่าจะถ่ายอะไรครับ
น่าจะหลับอะครับไม่ไม่ตอบ
เวรกรรม โดนเมื่อวานโดนหมดเลยเหรอทุกอย่างเลยเหรอน้อง
อะไรนะครับ
โดนแก๊งอื่นได้หมดเลยเหรอของ
หมายถึงไงนะ
กิจกรรม
ครับกิจกรรมไม่รู้ มาแล้วมาแล้วพี่ตั้มมาแล้ว
เอ้ยมาเหรอ จะดีเหรอ รีวิวห้องเหรอ
สองทุ่มนี้ดอก
อ่า
อ๋อโอเค
เออไปได้ไปได้น่าจะไปได้
ผมเดี๋ยวผมต้องพยายามลดเสียงไมค์ลงเพราะว่าเสียงเขาดูดใช่ไหมเดี๋ยวผมเนี่ยลองแก้ขอโทษนะครับผม
อะไรเพื่อน
วงหน้าเขาแบบ
เอาเลย
ว่าไง
อยู่ไหนเนี่ย
อยู่กระดาษดับเบิลเฮดให้ไปรับไหม
เออเนี่ยอยู่กาลาดเนี่ยกาลาดเราเนี่ย
ไม่ใจมึงไม่ใจ
ขอยืมรถหน่อยครับไม่ใช่
แต่ทามไม่ทามเอาไอ้ไอ้ฟองไปด้วยดิเนี่ยฟองรถเรื่องเหลืองอะ รถเหลือง
มามาฟองฟองมาฟอง
แต่ถ้าพี่ตั้มมา
ได้เอ้ย มา
อื้อหืออะไรนี่มหกรรม โอ้โห โอ้โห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 
เกิดเป็นหนึ่งในใต้ล่าแล้วเมื่อกี้
ได้ได้เมื่อกี้ก็จะได้นะ
เกิดเป็นหนึ่งในใต้ล่า แต่กูโดนลุง
ตอนนี้เป็นอะไรใต้อะไรก่อน
ลุงถอนงอกว่ะ
ใต้อะไรก่อน
ฮะ
ตอนนี้
ใต้ถุนบ้านตอนเนี้ย ใต้ถุนบ้านแทนตอนเนี้ย
ตั้มเป็นอะไรไม่รู้จุกช่วงนี้ ก็บอกว่าน้องเมื่อกี้มาหาน้องไงน้องแบบน้องในแก๊งบอกว่าพี่ตั้มแย่เลยพี่ตอนนี้เหมือนป่วยเลยครับ
ใคร
พี่ตั้มมาบอกพี่ตั้ม
ไอ้ตั้มอะนะ
เออ
ทำไมย่ำแย่เลย
อุ้ยขอบคุณนะครับส่งดอกกุหลาบให้ทุกช่อเลยนะครับขอบคุณของขวัญทุกชิ้นเลยนะครับขอบคุณนะที่ส่งให้กันนะครับขอบคุณนะครับขอบคุณที่กดหัวใจให้ทุกอันด้วยนะครับขอบคุณกดติดตามด้วยนะครับ
คนไม่ออนคนไม่มาอะไรเงี้ยเหรอ
สวัสดีครับผมสวัสดี ไม่
จิ๋วไอวอรี่ใครไว้แก่นั่นเหรอวะอ๋อได้ดับสี่
กำลังมาแล้วเนาะ
อ่ะ
อุ้ยคุณกดแชร์ให้ด้วยนะครับผมสวัสดีครับ เออรบกวนนะครับคือเขาถามแนวนอนกันมาผมเห็นหลาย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 คนแล้วทำได้ไหมครับเราเปิดไลฟ์แนวนอนได้ไหมครับเราเปิดไลฟ์แนวนอนได้ไหมครับตอนนี้ ได้กันไหมครับทำได้กันไหม ทำยังไงครับสอบบอกช่วยช่วยช่วยรบกวนช่วยบอกเขาหน่อยได้ไหมครับ
พี่แจ็คเอ่อมี ข้อความมา พี่แจ็คครับ
ว่าไง
ใช่ไหมครับที่จุดไปใช่ไหม
ได้น้องใช่ใช่ อุ้ยขอบคุณนะครับสร้อยนะครับจากพี่พีพีนะครับผมขอบคุณนะครับผมที่ส่งของให้กันนะครับขอบคุณนะครับขอบคุณมากเลยนะ ได้ครับดูนะโอเคครับ อะไรนี้ เขาไม่เขาไม่อยู่เลยเหรอช่วงนี้
ใช่ครับเขาอยู่เขาเมื่อเขาทำงานข้างนอกครับ
อ๋อโอเค ดูแลตัวเองเอ้ยมาแล้ว สวัสดีครับเป็นเป็นอะไรครับเนี่ย
ครับ
ฮัลโหลครับ
ข้าสวัสดีจ้า
สวัสดีครับ
พี่ชายข้าเบอร์ท่านนี่หายากเหลือเกินนะข้าต้องไปขอที่พี่เนียนี่ท่านมาเอาข้าวหน่อยได้ไหมจ๊ะเอาห้าร้อยโลมาเลยนะใส่ข้าวจ้า
อยู่กาลาดดับเบิลเฮดมาหาหน่อยได้ไหม
ที่ไหนนะ
กาลาดดับเบิลเฮด
เอ้ยท่านโอ้โหแหม ท่านท่านท่านส่งโลมาหน่อยได้ไหมจ๊ะนี่พี่ชายข้า
เดี๋ยวเปิดกล้องกันก็ได้อะ
จ้า โอ้โห พี่ชายข้า คือท่านฟังข้าให้ดีเนาะ อ่าเขามีแต่จอแบนอันนี้จอดำจ้ะมันไม่เห็นหน้าท่านจ้ะ ส่งโลมาหน่อย
หน้าออก
ส่งโลมาหน่อยได้ไหมจ๊ะ
หน้าออกจะชะม้อยชะไม้
พี่ชายข้าท่านจะ
ชายตาขนาดนี้
ข้า ข้าข้าจะเอาข้าวไปให้ท่านนี่
เปลี่ยนฟิลเตอร์ให้ก็ได้นะ
อยู่ไหนนี่
นี่ไงฟิลเตอร์
มาหน่อยได้ไหมจ๊ะ
เนี่ยเป็นฟิลเตอร์แล้วเนี่ย
ได้จ้ะได้จ้ะเดี๋ยวข้าไปเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวท่านส่งลงมาเดี๋ยวข้าไปให้นะ
ที่ไหนอะ เนี่ยเป็นฟิลเตอร์
งานงานงานท่านมาเอาที่แลนด์มาร์คได้ไหมอ่ะพี่ชายข้าข้ายืนรออยู่นี่
ฟิลเตอร์
แล้วความและข้าบอกเลยนะแลนด์มาร์คท่านขับรถมาดีๆนะ room thirty-nine นะหน่วงนะเมื่อกี้ข้าเกือบ crash นะ
เห็นไหม ลองโทรใหม่ได้ไหมโทรใหม่ได้ไหมเปิดฟิลเตอร์ว่าอยู่ไหน
จ้ะ ครับพี่ชายข้า
นี่เห็นไหมนี่เห็นไหม
ข้าพูดตรงนะพี่ชายข้า
ไม่เห็นนะโอเคนี่หนึ่งสอง
รูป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 ท่านรูปท่านเมื่อกี้เหมือน เหมือนอนาคตข้าเลยอะดำสนิทเลยอะท่านอยู่ไหนอะ
อันนี้อันนี้เห็นไหมไม่เห็นเหรอดูดิสาว
มันไม่เห็นจ้ะพี่ชายข้า
ๆฮัลโหลครับ
จ้ะพี่ชายข้า
ผมอยู่ตรงกระดาษดับเบิลเฮดครับแก๊งที่เขาบอกว่าใหญ่ที่สุดในสตาร์ทาวน์ครับตอนนี้
ได้ได้จ้ะพี่ชายข้าเดี๋ยวข้าไป
รู้จักไหมครับรู้จักรู้จักไหม
หา อ่าข้ารู้จักแต่ท่านน่ะ
ดูถอดเท้าหน่อย ใช่เหรอครับสี่อันแล้วเอ้ยไม่ใช่ <laughs> เอ่อ ขอโทษครับเอ่อสี่หมื่นแล้วเหรอครับ ดูที่ไหนครับเดี๋ยวผมขอดูหน่อย ไหนครับไหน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 ไปอ่านของใครอ่านนะเขาพูดอะไรอ่านนะเมื่อกี้ไปอ่านเขาได้ไงวะ
โอ้ พี่พี่พี่ชายข้าสวัสดีครับ
ดูที่ไหนครับดูที่ไหน สวัสดีครับ
ท่านท่านเลขอะไรนี่
เก้าหกเจ็ด
เลขเลขอะไรนะจ๊ะ
เก้าหกเจ็ด
เก้าหก ท่านฟังซิงคูล่าบ่อยหรือเปล่าเบาเหลือเกินเนาะเสียง
มาเดี๋ยวลองเพิ่มไหมไม่เดี๋ยวดังเดี๋ยวเบาเออเอา งงไปหมดละอ่ะอันนี้ดังไหมอันนี้ดังขึ้นไหม
เก้าหก
ฮัลโหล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  อันนี้ก็ดังขึ้นนะ
นี่นี่ครับพี่ชายข้า
อันอันนี้ก็ดีขึ้นไหมอันนี้ดีขึ้นไหม
อ้าว ดีดีดีขึ้นจ้ะ
โอเค
ท่านท่านเลขอะไรนะพี่ชายข้า
เก้าหกเจ็ด
ท่านมาบอกว่ามันไม่พบผู้เล่นนะท่านดูผิดหรือเปล่า
เก้าหกเจ็ดแต่ว่ามีอยู่สี่อันเนี่ย
อ๋อ
ตั้มเป็นไรเนี่ยน้องไหนคุยกับพี่ดิ
ครับพี่แจ็ค ไม่
นี่นี่ครับ
ไม่ได้เป็นอะไรครับพี่
เฮ้ยเราเปิดเพลงอะไรวะเนี่ย
เรือนะกาแฟ เก้าหก
เกิดมาเป็นพวกพันเดียวกั
จุกปอบตั้มหน่อยจุกปอบตั้มหน่อยวินคุยกับตั้มหน่อยตั้มเป็นอะไรไม่รู้เนี่ย
นมองไปไหนก็ไม่ก็ไป
ฮะ
พี่พี่พี่ชายรองท่านเป็นอะไรนี่
ตั้งตั้งแต่เมื่อวานตั้มเสียอาการตั้มก็เป็นอีกแล้ว
ไม่ได้เป็นครับไม่ได้เป็น
อาการมาดูออกตั้ม
โอ้ยท่านท่านท่านดูอย่างข้าพี่ชายใหญ่ดิเฮฮาไปวันๆก็พอแล้วท่านอย่าไปซีเรียสเลยจริงไหมล่ะเนาะพี่ชายข้านะ เฮฮา
วงนี้วงหลัง
เวลาแพ้มันหาไม่ออกดิครับ
อื้อหือ
ไม่พี่ชายพี่พี่ชายรองท่านก็อย่าไปซีเรียสเลยมันไม่มีใครชนะไปตลอดหรอกไม่งั้นมันจะเรียกว่ามนุษย์ไหมล่ะจริงไหม
ขอบคุณนะครับคุณทุกของขวัญที่กิฟต์เข้ามานะครับเอ้ยที่ให้เข้ามานะครับขอบคุณนะครับขอบคุณมากเลยนะขอบคุณนะครับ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 
ท่านจะกลัวอะไรอ่ะมีข้ามีพี่ชายใหญ่อยู่อ่ะ อยู่ข้างๆอ่ะ แม่ท่านทำอย่างกับท่านแพ้แล้วท่านไม่เหลือใครเลยเนาะมายืน
ขอบคุณมากเลยนะครับ
เออแต่
ซึมนี่
แต่ในใจตั้มบอกตอนกูโดนกระทืบมึงยืนอยู่มึงยืนอยู่ข้างๆก็มองกูแล้วบอกเงี้ย
ใช่เหรอครับผมขอเข้าไปดูหน่อยว่าใช่ไหม
พี่พี่ชายข้าเขาเครียดจริงวะนี่
ก็ ค่อยๆคุยดิใช้วิธีคุยดี
ไปไปไปจบแคปจุดสองดิ
ท่านอย่าไปซีเรียสเลยจ้ะพี่ชายรองมันก็ ธรรมดาเลยจ้ะ มีแพ้มีชนะ
ได้ยินไหมพวกชายรอง
พรุ่งนี้ท่านก็อาจจะชนะก็ได้จริงไหมล่ะครั้งถัดไปท่านก็อาจจะชนะก็ได้วันนี้ท่านแพ้เดี๋ยวมันก็ต้องมีวันของท่านบ้างแหละ แต่ข้าไม่รู้หรอกว่าท่านเจอเรื่องอะไรมานี่พี่ชายรอง แต่พี่ชายข้าเขาเคยบอกไว้อะคนเราทุกคนมีวันของตัวเองอะแค่มันยังมาไม่ถึงใช่ว่ามันจะไม่มีอะ
ๆอุ้ยนี่ไงได้ละนี่ปะ นี่ไงขอบคุณนะครับผมนี่ไงใช่ปะ
ไปซีเรียสเลยนี่ดูอย่างพี่ที่เขาใส่สูทดำอยู่ดิ
เนี่ยขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับผม
ท่านดูดิถ้าถ้าถ้าท่านคิดว่าชีวิตท่านแย่แล้วท่านดูการแต่งตัวเขาดิ
ขอบคุณสี่หมื่น ผู้ติดตามด้วยนะครับขอบคุณที่กดติดตามให้กันนะครับขอบคุณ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 นะ
แย่กว่าท่านอะ
เออ
ครับ
จุก
เปรียบเทียบไปดิ
ขอบคุณนะครับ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 
จุก
ที่มันเปรียบเทียบได้ดีนะ
ทำไมอ่ะมันดีตรงไหนเนี่ย
อ้าว ก็เปรียบเทียบได้ดีไงว่าเออการแต่งตัว
โอเค ขอบคุณนะครับ เอางี้
ชีวิตกว่าจะดีเอาเอาพูดอะไรไป
แพ้ก็เปลี่ยนคน <laughs> แพ้ก็เปลี่ยนคนดิ มันเหตุเหตุการณ์เกิดที่คนไหมเหรอแล้ว
ครับพี่แจ็ค
ก็ต้องเปลี่ยนที่คนปะถ้าคนไหนไม่มีความ active ก็ต้องไปหรือเปล่า ตามปกติอะ
หลังจากนี้ก็น่าจะเป็นอย่างนั้นเลยครับพี่เพราะว่า ใช่แหละก็คงต้องพูดกันตรงๆครับ
แพ้บ่อยเหรอช่วงนี้น้อง
ใช่ครับช่วงนี้ภาพไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ครับเมื่อคืนก็แพ้แพ้สองสองรอบติดเลยครับ
ทำไมไม่ลองภาวนาดูอะ
ผมภาวนาแล้วครับแต่ว่ามันมันไม่เพียงพอครับ
อ่ะจุกในฐานะที่อยู่แก๊งใหญ่มาหลายปี ให้คำแนะนำไปสองเท้าด้วยจุกสองเท้าด้วย
อ่ะ
จุกเงียบเอาอย่างเงี้ยเงียบตลอดเลย
ไม่ได้เงี้ยเอ้ากูว่าฟังอยู่ไง
อ่ะให้คำแนะนำน้องหน่อย
ไอ้มึงแพ้มึงงอมเพราะอะไรงอมเพราะแพ้
ไม่ไม่ได้ง้อมไม่ได้ง้อมก็
มึงงอมเพราะอะไร อ้าว
มีนิดหน่อยมีคิดนิดหน่อยแบบมันไม่ได้โล่งไง
คืออะไรอ่ะ
ก็
เอาก็คือก็คือมึงคิดเยอะเพราะว่าคนไม่มาหรือคนเล่นไม่ดีหรือมึงคิดเยอะเพราะว่ามึงแพ้
ช่วงนี้แพ้บ่อยแล้วก็ล่าสุดก็ก็ก็แพ้ด้วย
แพ้ใคร
หลุยไงกาเซียสไงแต่ว่าแต่ตอนนี้เป็นโกลละ
แพ้แก๊งเดียวเอากูกูรู้มามึงแพ้แก๊งเดียวมึงไม่เหรอ
ก็มันเห็นภาพไงว่าถ้าเกิดแพ้แก๊งนี้แล้วจะแพ้แก๊งไหนอีก
อ๋อคือมึงคิดเยอะว่างั้นคิดเยอะไปแก๊งอื่นอีกเหรอ
ใช่ครับ ใช่ใช่
ไม่มีหัวหน้านะ
หึ
คนนี้คนที่มึงเนี่ยที่มึงตีอยู่ไอ้มันนี่อันนี้คืออยู่ด้วยกันนานตั้งแต่ตอนแรกปะหรือว่าเพิ่งรับมาใหม่ตั้งแต่เธอเปิด
ก็ เกินเกินเกินครึ่งก็อยู่ด้วยกันมานานแล้ว
ตอนที่แบบกลับมาเปิด อืม ซีเรียสเรื่องร้ายตั้มแค่แพ้ไอ้เนี่ยแพ้ชีวิตมึงก็ไม่ได้วอดวายหรอกมึงแพ้ไปอ่ะมึงมึงมึงก็จริงจังกับการเล่นเกมเอาชนะไปมึงอยู่มึงอยู่ตัวคนเดียวเนี่ยมึงเลยแบบคิดปรุงตั้งเรื่องชนะมากไปเนี่ย
ลูกไหนเนี่ย
ท่านดูข้าดิพี่ชายรองข้าอยากมีโอกาสแบบท่านข้ายังไม่มีเลยท่านเก่งกว่าข้าอีกพี่ชายรองท่านจะไปซีเรียส
ไม่ ไม่ไม่ไม่ได้คิดคนเดียวหรอก
เออกูรู้เว้ยกูรู้ว่ามันเป็นไงมึงก็มึงเอ้ยกูเข้าใจมึงอยู่ว่าแบบว่ามึงแพ้
อะไร
อืม
มึงเจอมึงจะเจอคำพูดแบบว่าไม่ค่อยดีใช่ไหมแบบแบบเวลาแบบเหมือนโดนบัฟโดนอะไรเงี้ยเออ
ก็เยอะเยอะ เยอะมาก
ก็เข้าใจอยู่มึงมึงเอาง่ายคือมึงตอนนี้มึงยืนจุดจุดยืนที่มึงไม่อยากไม่อยากไม่อยากโดนโดนเนี่ยโดนด่าโดนว่า
อืมใช่ คำพูดตามหลังมันค่อนข้างเยอะเลยไง
ฮัลโหลครับ
เก็บเหล็ก
เอฟเฟกต์เอฟเฟกต์
ฮัลโหลครับ
พี่แจ๊คครับ
เอาว่าน้อง
เหล็กเก็บเหล็กเก็บ
พี่น้องๆผมเขาไอ้เนี่ยพี่เขาขับรถติดแล้ว
มึงเล่นมาหลายปีแล้วนะตั้มกูคิดว่ามึงเล่น
เขาเห็นผมเป็นแก๊งเลยเขาตะโกนใส่ผมครับตะโกนใส่แก๊งผมครับพี่พี่ว่าไงครับ
ใครอะ
ไม่ไม่รู้ครับพี่คนในแก๊ง
แก๊งอะไรแก๊งอะไร
เสียไม่ได้ครับใช่ใช่พี่
ใช่เหรอ
ไงครับพี่ชาย
จะเอาไงอะ
อะไรนะพี่อะไรนะครับ
จะเอายังไง
ไม่ใช่ถามพี่เฉยครับอยากให้พี่เอาความคิดเห็นนะครับผมควรทำยังไง
เขาไม่รู้หรือเปล่า
แค่นิดนิดหน่อยครับขับติดนิดหน่อยแล้วเขาตะคอกเขาตะคอกใส่เลยครับ
ไม่มีใครขายแล้วใช่ไหม เพราะว่าหนูกับไฮน่าจะไม่ไม่ได้เล่น
ก็แล้วแต่เอง
ใช่ว่าไงครับ
แล้วแต่เองอะ
ผมผมอันนี้เสียงพี่พี่พูดอยู่ป่ะครับผมไม่ได้ยินเสียง
ไม่มันแล้วแต่เองไงแล้วแต่เองไงแล้วแต่เองอะว่าแบบเองอยากอะไรยังไงอะไรเงี้ยอยากเรียกคุยเหรอหรือว่าไง
ถามเฉยๆครับพี่ชายแค่อยากคุยกับพี่ครับถามพี่เฉยๆครับ
เนี่ยพี่อยู่กะลัดแล้วมันเฮดมาดิมาถามนี้ก็ได้
ได้ได้ครับ
พี่แจ็คผมไปแอร์ก่อนนะพี่
ไปแอร์เหรอเจอที่แอร์ก็ได้นะแอร์ไหนเดี๋ยวไปคุยที่
หนามบิล่างครับ
เดี๋ยวคุยที่
เอ้ย
หนามบิล่างหนามบิล่างนั่นหนามบิล่างตั้มไปหนามบิล่างเปียกมาหนามบิล่าง
อ๋อได้ได้ได้ครับพี่
ยิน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 ดีที่รู้จักนะท่าน
ไป
พี่ชายข้าท่านพี่ชายข้าท่านจะไปไหนนี่
ไปปะไปไหม
โอ้โหครั้งแรกที่ท่านเอ่ยปากชวนข้าขึ้นรถว่า ไปเลยจ้า